สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคยนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ก็นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับ เป็นนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเต๋นะครับเนาะคงทองนะครับวัดสามง่ามนะครับผมนะนะครับ นะครับก็ ดอกนี้นะครับเนาะเป็นเนื้อ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ดอกนี้เป็นยุคกลางนะครับเนาะเป็นยุคกลางของท่านนะครับผมนะเป็นยุคกลางของท่านนะครับประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับเนาะ นี่นะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะเพื่อนๆพี่ดูนะครับ นะด้วยความที่ผมเล่นข้างล่างมานะครับดอกนี้ก็คือนะครับ เก่าแท้ดูง่ายนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยนะครับดู เนื้อโลหะนะนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ไขตะกั่วนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เชือกนะครับผมนะ ก็ดอกนี้นะครับ เป็นเชือกภาษาเครื่องรางก็จะเป็นนะครับ ปอกแก้วนะครับผมนะนะครับปอกแก้วก็อยู่ในยุค สองพันห้าร้อย ลงมานะครับเนาะ ก็อยู่ในยุคของหลวงพ่อทบนั่นแหละครับนะครับนะ นะครับ อยู่ในยุคของหลวงพ่อทบนะครับจะเป็นปอกแก้วนะครับเนาะแต่ก็มีเห็นไหมครับ ธรรมชาติการใช้นะครับนะเพราะปอกแก้วเขาก็มีปอกแก้วเขาคือเป็นสิ่งของที่มีอยู่ในยุคนั้นนะครับเนาะมันก็ไม่ได้แปลกพิสดารอะไรนะครับที่ จะเป็นสิ่งที่เขามาใช้ทำตะกรุดนะครับผมนะแล้วก็ เรือโลหะเก่าๆถึงยุคนะครับเนาะก็ แท้ดูง่ายสบายๆนะครับผมนะ ก็นะครับ พอเราส่องตะกรุดกันเสร็จแล้วนะครับก็จะมา ช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นพูดคุยกันถึงเรื่อง พระเก่ากับพระใหม่นะครับผมนะในส่วนในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเนาะก็พอดีไปเจอ ไปเจอน้องท่านหนึ่งนะครับเนาะเขาเป็น เป็นแฟนนะครับเป็นแฟนน้องนะครับเป็นแฟนของ เพื่อนรุ่นน้องนะครับเนาะเป็นแฟนของเพื่อนรุ่นน้องนะครับเป็นผู้ชายแล้วเขาก็สนใจพระเครื่องนะครับก็คุยกันเรื่องพระเก่าพระใหม่นะครับเนาะ นะครับผมก็มีการให้พระเขาไปใช้นะครับผมนะ นะครับ ก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับพอดีเขาสนใจพระผมก็มองผมก็บอกก็เลยบอกในมุมมองของผมนะครับสำหรับพระเก่าพระใหม่นะครับนะ ก็เน้นนะครับว่าส่วนตัวนะครับผมนะ นะครับ อ่ะก่อนอื่นนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก่อนจะมาดูตะกรุดของหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับเพื่อนๆพี่นะครับวัดสามง่ามนะครับเนาะ ก็ผมขอนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ พระอย่างเงี้ยนะครับพระเครื่องรางอะไรพระเหรียญพระอะไรที่เราจบได้มันไม่มีปัญหานะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับ มันจบได้นะครับมันมีโค้ดมันมีธรรมชาติมีขอบตัดมันมีอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะมองนะครับมันจบได้นะเพื่อนพี่นะครับ แล้วผม ทำคลิปหลายๆคลิปนะที่พระ สมมุตินะครับไม่ใช่สมมุติละกันนะเอาแบบ ที่ผมทำละกันนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จกับพระหลวงพ่อเงินนะเพื่อนพี่นะครับ ผมย้ำตลอดนะเพื่อนพี่นะครับพระพวกนี้นะครับ ผมเกิดไม่ทันแล้วมันก็ไม่มีใครเกิดทันเพื่อนพี่นะครับผมจะย้ำตลอดว่าผมจะข้ามเรื่องเก๊แท้นะครับแต่ผมจะบอกในสิ่งที่ผมชอบนะเพื่อนพี่นะ ผมจะบอกว่าผมชอบตรงนี้ผมชอบธรรมชาติผมชอบเนื้อแบบนี้อะไรผมจะบอกในผมชอบนะครับนะนะครับ แต่มันก็จะมีแบบ <coughs> เหมือนพระสมเด็จนะนะเพื่อนพี่นะ มันก็จะมาแบบคนแบบ เหมือนเอาตรรกะตัวเองนะครับเป็นบรรทัดฐานไปตัดสินคนอื่นนะเพื่อนพี่นะครับ ผมถามหน่อยนะครับพระสมเด็จนะเพื่อนพี่นะ มันไม่มีใครเกิดทันนะครับเนาะ มีแตกแยกไปหลายแขนงนะครับเนาะ สายเปิดหีบนะครับเนาะ สายสแกนเนื้อนะครับนะ สายใบเซอร์สายจับพลังสายอะไรก็ว่าไปนะครับมันเป็น มันเป็นแนวทางของเขานะครับแล้วเขาก็พยายามที่แบบจะพูดให้คนดูในแนวทางของเขานะครับเนาะ ตอนนี้นะครับคนที่รับฟังจะเชื่อไม่เชื่อเขาเอาไปวิคิดเอาไปวิเคราะห์ต่อได้เองนะครับนะผมไม่ยุ่งแล้วผมก็ไม่เคยไปยุ่งนะครับนะ ผมไม่เคยไปเม้นพระช่องไหนนะครับนะนะครับไม่เคยไปยุ่งกับใครนะครับนะ แล้วก็ขอนะครับไอ้พวกที่เอาบรรทัดฐานตัวเองสุดโต่งก็อย่ามายุ่งกับผมดีกว่านะครับนะ คุณจะเป็นติ่งใครจะเป็นขอบด่าใครก็ก็ตามสบายนะเพื่อนๆนะครับขออย่ามายุ่งกับผมนะนะเพื่อนๆนะเพราะผมไม่ยุ่งกับใคร ที่ผมมีเม้นช่องอื่นบ้างก็จะเป็นพวกเม้นบอลนะผมชอบดูบอลนะครับนะบอลพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่พระผมไม่ยุ่งนะครับ เพราะพระผมมองว่ามันไม่เหมือนบอลนะครับบอลมันแซวกันไปแซวกันมามันก็ตลกโปกฮาแต่พระเหมือนจะเถียงกันเอาเป็นเอาตายนะครับผมไม่เข้าใจนะครับผมก็เลยไม่ยุ่งตัดปัญหานะครับก็คือ ผมไม่ยุ่งกับใครก็อย่ามายุ่งกับผมแล้วกันนะครับคุณจะเชื่อคนไหนจะเชื่อสาย ใบเซอร์จะเชื่อสายจับพลังจะเชื่อสแกนเนื้อผ่านซ่องสองพัน เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ อะไรก็ตามสบายนะเพื่อนๆนะครับนะ แต่คุณเชื่อในแบบของคุณ พามันเกิดไม่ทันคุณก็อย่าเอาบรรทัดฐานของคุณไปตัดสินคนอื่นแล้วไปพูดให้คนอื่นเชื่อในแบบของคุณนะครับ ผมทำของผมผมซื้อ หลักการตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับผมนะสันนิษฐานแล้วก็ผมก็ซื้อของมาวิเคราะห์นะครับเนาะวิเคราะห์แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังในจุดที่ผมชอบในจุดที่ผมเห็นนะครับนะ มันก็เป็นในจุดของผมมันเป็นในพื้นที่ของผมนะครับนะ คุณจะมาเม้นว่าไม่ใช่ไม่ใช่คุณเชื่อเขาคุณก็ไปกับเขาสิครับคุณไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่นนะเพื่อนๆนะครับแล้วคนที่ฟังที่ดู ผมเนี่ยเขาเอาไปวิเคราะห์เขาไปตัดสินได้เองเพื่อนๆนะครับไม่ต้องมาตัดสินแทนเขานะครับเงินเขา นะครับนะครับ คุณไม่ได้ไปจ่ายเงินแทนใครคุณไม่ต้องไปอะไรแบบเสนอหน้านะครับนะนะครับคุณก็เชื่อใครคุณก็อยู่กับก็อยู่กับเขาไป นะครับคุณจะไปดูหลักการสร้างอะไรก็เรื่องของคุณนะครับเนาะ มันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของทุกคนมันไม่มีนะครับเนาะคุณมีสิทธิ์คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณนะครับเขามีสิทธิ์เขาเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะครับเนาะ ถ้าคุณไม่เคารพสิทธิ์กันมันก็วุ่นวายสิมันไม่พี่นะครับมันเป็นหลักการใช้ชีวิตนะครับ ในในคือในสังคมอ่ะในชุมชนนะเพื่อนพี่นะครับ นะครับอย่าแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายเลยพี่นะครับมันเสียประสาทนะครับนะนะครับ เหมือนนะเพื่อนพี่นะครับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เชื่อท่านนะนะครับ ท่านจะเน้นนะครับเอาคำสอนท่านไปปฏิบัติดูก่อนแล้วค่อยมาศรัทธาเชื่อถือท่านนะครับท่านบอกตลอดนะครับขนาดพระสงฆ์นะครับ ก็หลักใช้เป็นหลักยึดไม่ได้นะครับเนาะท่านให้ยึดยึดหลักคำสอนนะเพื่อนพี่นะครับแล้วทุกวันนี้ยึดใคร นะครับยึดคนเหรอครับเขาดังเลยต้องยึดเลยต้องเชื่อใช่ไหมครับ นะครับเล่นพระแต่มองข้ามหลักคำสอนไปทุกอย่างนะครับ ผมบอกตลอดนะครับเล่นพระดูคำสอนบ้างนะเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับดูในแก่นมันบ้างนะครับนะ แก่นแท้มันคืออะไรแก่นแท้ไม่ได้แก่นแท้มันไม่ได้เนื้อพระ เขาคือหลักคำสอนของพระนะเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ พระมีไว้เพื่อระลึกถึงนะครับพระพุทธเจ้านะครับเนาะมีไว้ก็ไม่แปลกนะครับเนาะ แต่ถ้าจริงๆท่านก็ไม่ให้นิยมให้ทำมันก็เป็นอย่างนั้นเองเพื่อนพี่นะครับนะนะครับ ผมถึงเคารพสิทธินะเพื่อนพี่นะครับเนาะถ้าใครผมไม่เม้นว่าใครอะไรแคปภาพมามาด่าผมได้นะนะครับผมเป็นคนพูดจริงผมถือสัจจะในการดำรงชีวิตนะเพื่อนพี่นะครับนะ นะครับผมเป็นเจ้าของบริษัทไม่งั้นผมเลี้ยงลูกน้องไม่ได้นะเพื่อนพี่นะครับนะ คนเราไม่มีสัจจะมันไปไหนไม่ได้ไกลนะเพื่อนพี่นะครับนะคนเราต้องมีสัจจะนะครับ แล้วเพื่อนพี่นะครับแล้วผมถือมากเรื่องสิทธินะเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับ ผมแบ่งปันความรู้ก็เหมือนแบบว่าผมเคยโดนอะไรมาก็เล่าสู่กันฟังนะเพื่อนพี่ได้มาก็ลงให้ดูนะครับในจุดที่ผมชอบนะนะครับแต่สิ่งที่มันดูง่ายเงี้ยอ่ามันดูมันเราเกิดทันนะครับ มันแท้มันจบดูง่ายอย่างเงี้ยนะครับเคยผ่านมือก็บอกว่าดูง่ายนะครับเนาะ นะครับแต่ไอสิ่งที่ผมเกิดไม่ทันผมก็จะผมรู้แล้วมันเป็นดราม่านะครับ ไอ้พวกเก่งๆไอ้พวกแบบว่าไม่เคยทำอะไรนั่งเขียนแต่หน้าจอเก่งๆมันเยอะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ผมถึงข้ามนะครับพระเกิดไม่ทันถึงข้ามเรื่องเกแท้นะครับเพื่อนๆพี่หลายๆคนก็เข้าใจผมนะนะครับผมก็จะบอกมาในจุดที่ผมชอบนะครับผมนะ ก็แค่นี้เองนะครับผมนะ โอเคนะครับนำมาดูกันครับตะกรุดหลวงพ่อเต๋นะครับคงทองวัดสามง่ามนะครับเนื้อ สามกษัตริย์นะครับผมนะ ก็ประวัติท่านนะครับคร่าวๆนะเพื่อนๆพี่นะครับท่านเกิดนะครับ สิบห้ามิถุนายนนะครับสองสี่สามสี่นะครับผมนะ ของท่านนะครับดีนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะกุมารทะกุมาร กุมารทองท่านนะครับเนาะแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนะ ท่านเก่งนะครับแล้วก็ ท่านหลวงพ่อทาพระเนียงแตกนะครับเนาะบวชให้ท่านนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็เป็นอาจารย์ของท่านนะครับผมนะ คือของท่านดีแน่นอนนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับผมนะ แล้วก็นะครับ ข้ามมาเลยนะนะครับท่านมรณภาพปี นะครับ สองสี่สองเอ๊ะไม่ใช่สองสี่สองสี่สองสี่ก็คือสองห้าสองสี่นะครับนะสองห้าสองสี่นะครับยี่สิบห้าธันวาคมนะครับอายุได้แปดสิบปีนะครับผมนะ นี่นะครับคร่าวๆนะครับเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่เราจะมาดูธรรมชาติของเชือกนะครับนะครับ ก็คือท่านมรณภาพหลังพระหลังพระทบนะเพื่อนๆนะครับนะครับแล้วก็เชือกปอกแก้วอะไรเนี่ยก็อยู่ในยุคท่านอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ มาดู เห็นไหมครับ นะ ธรรมชาติเนื้อตะกั่วเก่าเห็นไหมครับไขตะกั่วนะครับเนาะนะครับ นี่นะ นี่นะก็ตะกรุดของหลวงพ่อเต๋นะลืมบอกนะเพื่อนๆนะครับท่านจะเป็นอย่างเงี้ยถักๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ จะมีขึ้นหัวอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับเนาะเนี่ยลืมบอกนะครับนะเนี่ยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับนะ นี่นะครับบางคนก็เรียกตะกรุดมหารูดนะครับเนี่ยนะครับเนาะจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะ คือเอกลักษณ์ของท่านนะครับการขึ้นเชือกนะเพื่อนๆนะครับ นี่ดูนะครับเชือก ก็มีธรรมชาติการใช้อะไรก็นะครับ ก็ปกตินะครับเนาะนะ เห็นไหมครับ ไขเหงื่อไขอะไรนะครับธรรมชาติการใช้นะนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ไขตะกั่วนะครับเนาะ ทองเหลืองทองแดงเก่านะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ ก็ ตอนหัวเรื่องเกินยาวไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันเรื่อง พระเก่ากับพระใหม่นะครับที่ผมขึ้นหัวไว้ตอนแรกๆนะเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็นะครับพอดีคุยกับน้อง คนนั้นแหละนะครับเนาะผมก็ให้พระเขาไปใช้นะครับเป็น เป็นพระเทิดขนนกนะครับปี ปีหนึ่งสี่นะนะหนึ่งประมาณหนึ่งสี่หรือหนึ่งสามเนี่ยครับเนาะผมให้เขาไปองค์นะครับ ก็ถามเขาก็ถามเรื่องพระแหละครับก็เลยอ้าวผมก็เลยถามเขาว่า คือสนใจเรื่องพระเหรอคือสนใจพระเครื่องเหรอแล้วใช้พระอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็ใช้พระแบบ พระใหม่ทั่วไปที่ ที่ไปเอาตามวัดนะเพื่อนๆนะครับประมาณปีห้าห้าปีห้ากว่านะครับเขาคนใต้นะครับ ก็ได้พระปีใหม่ๆมาใช้นะครับประมาณปีห้าห้าประมาณนั้นแหละครับนะกับพระ ที่พ่อแม่ให้มาก็ดีนะเพื่อนๆนะครับปีห้าห้านะครับ ตอนนี้ก็คือผมก็เลยบอกผมก็เลยให้พระเก่าเขาไปที่บอกนะครับพระเทิดขนนกนะครับเพราะผมมองว่านะครับพระเก่าพระใหม่นะเพื่อนๆนะครับ เรามองถึงเรื่องเจตนาการสร้างนะเพื่อนๆพี่นะครับนะเจตนาการสร้างนะครับนะ สมัยก่อนนะครับ พระเก่าเจตนาการสร้างเขาบริสุทธิ์นะเพื่อนๆนะครับเอาพูดง่ายๆเหมือนยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เขาสร้างเพราะเขาหาเขาหาเขาหาทุนมาสุมามามาสร้างสวนพุทธมณฑลนะครับนะ แล้วก็มีในหลวงนะครับเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับนะแล้วก็มีพระสงฆ์เยอะแยะมากมายแล้วก็มีมวลสารนะครับนะเห็นไหมครับ นะครับแล้วพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อดินยังไม่กี่ร้อยเพื่อนๆพี่นะครับผมพูดอย่างนี้ผมหมายถึงอย่างนี้นะครับผมนะ ง่ายๆนะครับเอาพูดง่ายๆอีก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 รุ่นหนึ่งก็ พระวัดปราสาทนะเพื่อนๆนะครับที่ว่าหาทุนไฟไหม้สร้างวัดใหม่นะครับนะ บางรุ่นบางพิมพ์ก็ยังไม่กี่ร้อยเพื่อนๆพี่นะครับถ้าศึกษาเองนะศึกษาดีๆนะครับยังมียังมีนะครับไม่กี่ร้อย พระใหม่บางองค์ทุกวันเนี้ยห้าห้าหกกว่านะครับเป็นพันแล้วเผลอแพงกว่าพระเก่ารุ่นนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับแต่เราอยากได้ของดีเรา เราต้องศึกษาหน่อยนะครับไม่ต้องทักมาหาผมผมไม่มีไม่ใช่ผมพูดเพื่อที่จะขายนะครับผมไม่มีนะครับผมแค่แนะนำว่า มันยังมีพระดีพระน่าใช้เจตนาดีมวลสารดีนะครับ ว่าพระวัดปราสาทศูนย์ห้าศูนย์หกก็มวลสารดีเจตนาดีนะครับพระยี่ห้าศตวรรษก็พิธีดีมวลสารดีเจตนาดีนะครับนะแล้วพระใหม่เพื่อนๆพี่นะครับ ใครสร้างนะครับมันเป็นพาณิชย์ เพื่อนๆพี่นะครับเนาะสร้างสร้างสร้างใครสร้าง สร้างแล้วบอก เอาเงินถวายวัดถวายกี่บาท นะครับแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองกี่บาทนะครับ มีภาพไหมนะครับก็พูดได้สินะครับ นะครับสร้างได้ล้านหนึ่งคุณให้วัดห้าร้อยคุณก็พูดได้สิครับคุณให้วัด ก็คุณให้จริงๆห้าร้อยนะครับถูกไหมครับ แล้ววัดพระ โรงงานทั้งนั้นส่วนมากนะเพื่อนๆนะโรงงานทั้งนั้นนะครับใส่กล่องมาเรียบร้อยนะครับ ถูกไหมครับเจตนาสร้างก็ผิดกันแล้วนะครับผมไม่ได้ไปยัดใครนะครับมันมีเป็นข่าวเป็นข่าวนะเพื่อนๆพี่นะครับที่ใช้พระ พระปรมิไถยของรเก้านะครับไปสร้างพระ จับได้ไหมครับรวยรวยอยู่ในวงการมาแบบ เป็นคนในวงการนะครับรวยรวยพอเรื่องแดงปุ๊บ ปลอมแปลงพระราชมิไถยสร้างพระหาเงินนะครับติดคุกนะครับแล้วก็ คือบาปไม่แพ้บุญนะครับก็เสียชีวิตในคุกติดเชื้อในกระทรวงกระแสเลือดไปนะครับผมไม่ได้รื้อฟื้นนะครับผมแค่เล่าให้ฟังนะครับก็จบกันไปนะครับนะ นะครับ ก็เห็นไหมครับนะครับ มันเป็นเหมือนแนวทางที่ว่าความเชื่อนะขายความเชื่อแล้วมันได้ตังค์นะครับบางคนเขาไม่คิดอะไรเขาก็จะคิดว่าสร้างผ่าขายนะนะครับ ก็คือ ผมไม่เถียงครับให้วัดจริงนะครับแต่ให้กี่บาทนะครับแล้วเอาก็เข้ากระเป๋าตัวเองกี่บาทนะครับ นะครับ แล้ววัดเนี่ยที่สร้างส่วนมากก็วัดดังๆนะครับเขาใหญ่อยู่แล้ววัดเขาใหญ่อยู่แล้วเงินเขาไม่รู้ กี่ร้อยกี่พันล้านนะครับเขามีอยู่แล้วนะครับนะแต่โบราณนะเพื่อนๆนะครับที่มหาศตวรรษนะครับ เงินชาติไม่พอนะครับ ทางเงินรัฐไม่พอนะครับยุคนั้นนะครับต้องหาเงินมาช่วยสร้าง หาเงินมาสร้างสวนพุทธมณฑลนะครับเหมือนวัดปราสาทเหมือนกันนะครับนะวัดไฟไหม้เห็นไหมครับเจตนาการสร้างนะครับพระมันก็ต่างกันแล้วนะเพื่อนๆนะครับนะความขลังมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะนะครับเนาะก็ส่วนตัวนะครับน้ำย้ำเลยนะส่วนตัวนะครับนะแล้วพระรุ่นนั้นมันก็ไม่ได้แพงนะพี่นะครับศึกษาเอาหน่อยนะครับเนาะ ไม่แพงใช้ได้สบายใจแน่นอนนะครับแขวนเดี่ยวก็ได้นะครับนะยี่ห้าศตวรรษกับ พระวัดปราสาทนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะ ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับเนาะฝากเพื่อนๆพี่นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์นะครับช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ